สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดำ Channel อีกครั้งนะคะ
จ้า
วันนี้เราจะไปไหนกันคะวันนี้
พาไปชมที่ริมแม่น้ำท่าจีนเนื้อที่4 ไร่นะ
แต่ก่อนไปนะคะ ขอบคุณ แฟนเพจเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
80 มั้ง
80 แล้วนะคะ
น่าจะ 80 ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาไปดูพื้นที่ติดแม่น้ำอีกนะคะ อยู่ที่กี่ไร่นะ
เนื้อที่4 ไร่ครับ เนื้อที่4 ไร่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวไปข้างหน้าอันนี้ด้านข้างหลังนี่เป็นเส้น
มาจากสามชุก
สามชุก
ค่ะ
ตลาดสามชุก100 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่หน้าแปลงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไป
ไปกันค่ะ นี่นะคะ ออกจากจุดนี้อยู่ที่หมู่8ตำบลย่านยาวของเรานะคะ ประตูใหม่หน่อย ไป ห่างจากตรงนี้ไปกี่เมตรกี่กิโล
ประมาณกิโลหนึ่งแยกเข้าไปทางซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านใหญ่ หมู่ที่8แต่เนื้อที่นี่มันอยู่รู้สึกจะอยู่หมู่5นะครับ หมู่5ตำบลย่านยาว อำเภอสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยนะครับ เลี้ยวซ้ายหน้า เข้าหมู่บ้านนะครับ ติดมันก็ถนนสองเส้นนะครับเส้นนี้คือถนนดำเส้นไหนเป็นถนนคอนกรีตนะฮะในหมู่บ้าน
มีร้านค้าสะดวกซื้อด้วยนะคะ นี่
ทางเข้าหมู่บ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ซ้ายขวา
เลี้ยวขวาครับผม อันนี้เนี่ยข้างๆนี่เขาก็บอกขายนะแต่ยังไม่มีเวลามานั่นอยู่ เนี่ยสองแปลงนี้เขาก็บอกขายอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงที่4 ไร่นะ ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ
เป็นเขตชุมชนนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงา
ถ้าเหงาก็เอาเราไม่อยู่ด้วยเหรอ
<laughs> ถ้าเหงาเอาเรามาอยู่ด้วยว้า <laughs> หยอกหยอกนะคะหยอกหยอก นี่นะคะ สองข้างทางนี้เป็นหมู่บ้านเรานะคะ
ใช่
นี่ ดูบ้านนะคะมีแต่หลังใหญ่ๆ เพื่อนบ้านทั้งนั้น
เนี่ยบอกขายหมดเนี่ยแถบเนี้ย แต่ยังไม่มีเวลามาเดี๋ยวรอว่างๆก่อน
นี่นะคะ
รอให้
มองมาทางขวานี่ก็จะเป็นถนนที่เราลงเลี้ยวลงมาเมื่อกี้เนาะ
อันนั้นถนนที่เห็นเสา ใช่ใช่ ที่เห็นเสาไฟนั่นถนน ดำ
ทางสะดวกสบายอยู่นะ
เราเคยมาทิ้งแล้ว เส้นนี้คือเส้น3
ใช่
ไร่ 2 งานเขาขาย7 ล้านบาท
ใช่
ตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาแล้วต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย รู้สึกจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งเขาจะนัดดูโฉนดดูอะไรกัน
ขอบคุณ FC นะคะที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะคะขอบคุณมาก
นะครับ
นี่ดูนะคะ นี่สองข้างทาง
อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้รู้สึกจะขายอยู่10 ล้านนะเดี๋ยว
นี่ ดูที่ของเราเมื่อวันนั้นที่เรามา present
อันนี้ 3 ไร่ 2 งานนะครับนี่มีรู้สึกจะมีคนมาติดต่อแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
ต้องขอบพระคุณอย่างมากรู้สึกจะอาทิตย์หน้านะเขาจะนัดดูโฉนดกันอะไรประมาณนี้นะครับ ยาวถึงแม่น้ำแล้วมันถัดมาอีกแค่แปลงเดียวเองนะครับวันนี้ที่เรามาดูเนี่ยครับ อันนี้4 ไร่ครับ นี่ถึงแล้ว
จอดไหน
นี่ไง
เดี๋ยวไปจอดปากประตูนู้นนะ
ไร่นี่ครับเนื้อที่4 ไร่ครับสวยกริบครับยันแม่น้ำเลยครับ สวยมากครับ เป็นคนจังหวัดนนทบุรีนะครับมาซื้อไว้ก็เหมือนเพื่อนผมนี่แหละ ตอนนี้พอดีเขาจะย้ายกลับไป
ที่เขาเยอะ
จันทร์หรืออะไรนี่แหละเขาไปทำสวนอยู่เขาก็เลยต้องขายแปลงนี้ไปเพราะมันไกลนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดอีกทีนะครับเดี๋ยว
น้ำ